เลยเดี๋ยวฉันเคลียร์งานบ้าง
อ้าว
ดาร์กโอโม่ที่ต้องส่งให้หรอ ดาร์กโอโม่
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ทำอะไร
แต่ว่าหนูโหลดเดี๋ยวพี่อัพไฟล์
วันนี้เลย
ฮะ
กำลังนอกครับ
อืมไม่ได้ไล่ดวง
ออนไลน์เหรอ
ใช่และชอบดวง
อ๋อ
จะเอาแบบไหนอ่ะเชื่อใจอ่ะไม่ได้ขึ้นเลยอ่ะวันนี้ใจจะขาดแล้ว
อืม เดี๋ยวไปหาอะไรกินนะครับ
ที่ไหนอ่ะตอนนี้อยู่ไหน
อยู่บ้าน
ดูบ้านเหรอ
อ่า
เฮ้ยวันนี้ร้าน ร้านหน้าที่ถุงส่งอ่ะร้านเจ้าประจำก็เปิดด้วยแหละ
แล้วมาจำอะไร
แล้วเราชอบกินนะ
อ๋อ เธอชอบกินเหรอ
ใช่ เรากินราดหน้าไม่ใช่ปะ
ชอบกิน อะไรนะ
กินราดหน้าไม่ใช่ปะ
เลยอะไรนะ
เรากินราดหน้าไม่ใช่ปะ
กินนานาไม่ใช่พัก
ใช่
อ๋อ
ซึ่ง เธอไม่มาหาอะไรกินที่นี่หรอ
ไม่ไหมได้กินถึงตรงเหรอ
ใช่
ใช่มัน
เล
ใช่มันอร่อย
เลขบัญชี
ก็แบบเป็นนา
เลขบัญชีมาเลยถ้าใช่มันอ่ะ
อืม หมอไส้ปีเลย
อะไรนะ
หมอไส้ปีเลยเหรอ
เราไม่ได้เปนะเราแค่แบบเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็น ร้านหน้าที่เป็นมือพิเศษก็ได้
เดี๋ยวพี่ตอบแชทลูกค้าแป๊บนะ
ครับเคยอ๋อ ไม่ถูก
เสียง เสียงเสียงนกเสียงกา เสียงนกเสียงกาน่ารำคาญมากเลยอ่ะช่วงเนี้ย บินบ่อยหมาเลยอ่ะ เราเจอจะเข้าไปกินในเมืองพัทลุงเหรอ
น่าจะใช่ครับ
ฝนตกอ่ะร้านปิดไม่แล้วมั้งบ้านเรายังเปิดอยู่เลย
คุณบอกมาเนี่ย
ตกอ่ะเย็นทั้งวันแล้วนิทานไม่แล้ว
อืม ดูแลตัวเองด้วยนะคุณตก
ทำไม
ไม่ได้เป็นหมอ
ลูกค้าที่รอตอบแชทแป๊บหนึ่งนะกำลังตอบให้อยู่เด้อ
โทษนะเธอพูดไม่ได้ป้าเมื่อกี้เสียงวัว
อะไรนะ
ว่าเธอบอกให้เราดูแลตัวเองทำไมนะ
ก็ดูแลตัวเองด้วยบางทีคนตอบ ทุกวัน
ทำไม
เราไม่ได้เป็นหมอนะ
ทำไม
เราเป็นครูอะ
เธออย่าพูดว่าแรงตามีแต่คนอิจฉาเราคนอิจฉาเราตั้ง1,500 คน 1,500 เธอเชื่อไหม
เชื่อค่ะ
ทำไมเธอต้องทำเสียงอ่อนมากเลย
อืม
เธอไม่สบายหรอ
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ทำไมเธอดีขึ้นอ่ะ
ได้ยินเสียงเธอไง เธอเป็นอะไรอ่ะ
เราเวลาเราดีใจเราชอบ พูดเสียงอะไรก็ไม่รู้
อืม
ทำไมอ่ะมันแปลกๆหรอ
น่ารักดี
ตอนนี้เธอกินยายัง
เนี่ยครับ
กินกี่เม็ด
กิน ยา นี่มีหลายยาเลย
เธอต้องให้ไวๆนะแบบไม่เกิน1 อาทิตย์เราจะได้เจอกัน
แล้วนะ
เธอต้องให้ไวๆนะเราจะได้เจอกัน
อืม เราไม่กลัวเธอติดค่ายหรอก
เราไม่กลัวติดค่ายหรอก เรา
เรากลัว
ติดเธอ
อืม อย่างนัก
งัวหลวน
อะไรนะฟิว
ทำเสียงเหมือนลูกงัวหลวนนะ
ไม่ใช่จ้ะฉัน
รู้จักไหม
ทำเสียงคนมีความรัก
รู้จักไหมลูกงัวหลวนทำเสียงไง
เฮ้ยเงี้ยเงี้ยนะ
ยังไม่ท
เฮ้ยพี่ยิวทำเหมือนมากนะ
จังแล้วนะจังแล้วนะ
เธอเดี๋ยววันไหนว่างเราพาไปเดทที่ร้านวังลมเมืองหน้าร้านปักพวกเราเองนะคอยกินฟรี
ำอ๋อที่ไหนอ่ะ
ที่น้ำตกโตนคอยเรากินฟรีด้วย
อืม
เธอมีพี่น้องกี่คนพาไปหมดเลยนะเขาใจดีมากคอยเรากินฟรีหมด
ได้ เดี๋ยว
อุ้ย
เดี๋ยวฝากพอไปกัน
ว้าวพอตาเราลอง
เขารู้หมดว่าเขารู้หมดว่าไปกินทุกทีไม่เคยจ่ายตังค์
อ้าว
ไหน อะไรอ่ะ
เธอ
เออ เหรอ
คะ
ครับ
แต่เธอไม่ ออกไปหรอ
เอาไปไหน
ไอ้หน่อยไปหาอะไรกินไหม
อืม ยิ้มเลย
อยู่ๆเธอก็ไม่ไปหาอะไรกินหรอ
เราเห็นเธอแล้วก็ยิ้มแล้ว
ว้ายเราอยู่มันของกินเลยอะเราน่ากินแน่เลยอ่ะ
อืม
โซโล่
พี่เอกว่าเหนื่อย เหนื่อยกว่านี้
อีกแล้วอีกแล้วล่ะ
นิกชอบมามิ่นเราอ่ะเธอเรางงหมาเลยอ่ะเราที่ต้องคิดอะไรกับเราเนี่ยเลยเราไม่ชอบ
อีกจุดเลย อย่าหลอกใจเรานะ
เฮ้ยไม่เจอเราไม่ชอบคนแก่อ่ะ
เดี๋ยวของ
นี่ไม่ได้แก ขวาอีก
ว้ายแก่มากอ่ะ วันนี้เราไม่ค่อยมีแรงเลยอ่ะ
ทำไม
เราไม่ได้ยินนะเธออะ
อืม
อุ้ยพี่เจนอย่าเอ้ยบันนันติ จุกปล็อกจริง
เธอกินงางไหมหรอ
ไม่ใช่เธอพี่เจนเอ้ย
มันดังมานานนะ
ไม่รู้ว่ะ
อยู่วะ
น่ากลัวมากอ่ะพี่เจนเอ้ยเด็กเดี๋ยวพี่เจนไม่รู้ไปกินอะไรมาไม่รู้ยิ้มอะไร ทุกกระป๋อกหมาเรารับไม่ได้เราเอ้ยนะเธอแต่เราไม่ได้เอ้ยแบบนั้นนะมันน่าเกลียดเกินอ่ะ
เธอเอ๋ยอ่ะถึงเอ๋ยแล้วมันเบื่อก็น่ารัก
เราเคลื่อนอยู่เธอที่เราเนี้ยเราเฮิร์นว่าทำไมเธอเราพูดว่านต่อหน้าคนเยอะแยะตลอดเลยอ่ะ
กินกินอะไรหรอไม่
กินชาเย็นแล้วแต่ว่า ไม่กินข้าวเที่ยงถุงส่งร้านข้าวปิดเม็ดแล้วไม่รู้ไปกินที่ไหนได้มั้ง
ฮัลโหล
ฮะ
เอาอินตัวเงียบ
ไม่ว่า ร้านข้าวที่ถุงส่งปิดเม็ดแล้วไม่รู้ไปกินที่ไหนได้มั่งไม่กินข้าวที่
ไม่กินอะไรกินทุกคนเลย กินนุ่ม
กินนะ เราอยากกินข้าวอ่ะอยาก
อืม
เอาเจนนี่ทิ้งคนดู
กิน
มาช่วยเคลียร์แชทนี้หน่อย
เจนนี่ทิ้งคนดู
อีรับไปแล้วนี่ฝนตก
โอ้ยน่าเอ็นดูจ้ะ
อยากไปนอนด้วยอ่ะ
ฉันคุยโทรศัพท์อยู่จับปันแนน
อยากไปนอนด้วยอ่ะฝนตกตก
ไม่ต้องอ่ะพื้นที่นี่มีให้ผู้ชายคนเดียว
อืม
ถ้าบอลกับแนนก็จะเป็นแบนนะขนาดเลย
ไม่เอาอ่ะเบนบันนอก
โอ้ย เบนบี้เบนบี้ไงเบนบี้
ต้องอะไร ต้อง
บอลลี่บิลลี่จ้ะ
อืม
ไม่ค่ะเบนบี้
ปีเตอร์บิ๊กกว่าถ้าน้องเป็นน้ำปีจะเป็นปลา
ถ้าน้องเป็นมาม่าพี่จะเป็นน้ำร้อน
โอ้
ว้าวนู่นเลยพาช่องมอง
ย
คอนพี่จะเป็นตาปู
เราจะเป็นคนหัดแต่ผู
ออกไปเลยนะ
ไม่คุยด้วยนะ
ถ้าน้องเป็นเล็กคูดพี่จะเป็นพลาว
อุ้ยเราอยากเป็นเล็กคูดนะ
ในกูดขึ้นนี่ไม่เอาไม่เอา
เป็นไฮโลพี่จะเป็นคนแทง
เราจะเป็นคนยาก
เธอแม่เรามาเล่ไลฟ์สดด้วยแม่มาฟังเสียงลูกเคย
สวัสดีครับแม่ยาย
ว้ายเธอพูดอะไรอ่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
ทุกคนหนูไม่ชอบพี่เนทแล้วนะคะ
เดี๋ยวฉันคิดมุกไม่ทันเอาไหมเอาไหม
พี่เอกว่าถ้าน้องเป็นแกงพุงปลาพี่เอกจะเป็นลูกเนียงอ่ะ
ถ้าน้องเป็นลูกเลี้ยงพี่จะเป็นลูกต่อ
อีเจอเราไม่กินอ่ะ
อ๋อ
ถ้าจะเป็นลูกต่อเราจะเป็นนอนในเธอมัน
เนี่ยพี่เนททุกบล็อก เธอขอโทษเพนแม่บ้านเราด้วยนะเขาสุกปรกอ่ะ
เฮ้ยพี่แน่น่ารักนะ
อ๋อ เห็นไหมเบนบี้เบนบี้มา
แต่
อะไรนะเธอพูดประโยคลังไม่ลิ
เลยเบนบี้
แต่เธอน่ารักกว่าครับ
ฮัลโหลค่ะเจ้าหน้าที่คะพื้นที่120ไร่ที่กำลังโอนให้นายสราวุธน้องบอล ขอ cancel ค่ะ
ไม่เป็นไรนะเธอถึงเราจะไม่มีอะไรเราก็พร้อมจะกินเกลือกับเธอไปตลอดชีวิต
อืม เราจะมาอดไปด้วยกันนะ
ว้าวเราดีใจจังฮะ
เราก็ดีใจ